สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงค่ะ เที่ยงกว่าๆ ยายก็นั่งอยู่ที่ต้นผักเชียงดา ผักเชียงดาของเราเนี่ยเป็นผักที่ฉายาฆ่าน้ำตาล คำว่าฆ่าน้ำตาลคือลดน้ำตาลในเลือด ใครที่ล่อแหลมจะเป็นเบาหวานเนี่ย ดีค่ะ เพราะเห็นเขามีชาใบผักเชียงดาขายนะ ทำเป็นชาแห้งๆเนี่ย มากินกับน้ำ เราปลูกไว้เนี่ย นอกจากเรามาต้มเป็นน้ำชาแล้วเราก็ไปผัดไปปรุงเป็นอาหาร แกงลงแกงเลียงได้เป็นอย่างดีเลย เราก็ทนุถนอมมันหน่อย อันนี้แสดงว่าปลูกได้ผลดี ยายก็ทำค้างด้วยไม้ต้นกระโดนที่เราตัดทิ้งไว้ อันนี้คือกิ่งกระโดนอีกกิ่งหนึ่งแห้งแล้วนะคะ วันก่อนจ้างคนมา มาถางหญ้าแล้วก็ตัดกิ่งไม้ เขาก็ตัดแล้วเก็บไว้ให้เรา ทีนี้ค้างมันเนี่ยจะน้อยไปละ เราจะทำค้างเพิ่ม โดยการขุดหลุมนะ ยายก็จะใช้เสียมเนี่ยค่ะ เสียมนี้คนที่บ้านทำไว้ค่ะ เป็นเสียมสแตนเลส เมื่อก่อนยายเคยทำสั้นๆเล็กๆแจกพรรคพวก ไปใช้ในการขุดดินกระถางกระถางอะไรได้เป็นอย่างดีเลย อันนี้ยาวหน่อย เนี่ยเราขุดลึกพอประมาณที่จะไม่ให้มันโอนเอ็นนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาดินกลบ และเอาน้ำราด เพื่อให้มันยึดกับดินได้ นี่ค่ะ อาจจะทุลักทุเลหน่อย พามาทำงานเกษตรนะ เรียนรู้กันไป อ่า เราก็หย่อนลงไปค่ะ หย่อนลงไป มันก็จะได้กิ่งสำหรับให้ก้านของผักเชียงดาเนี่ยไต่ได้เป็นอย่างดีเลย หลังจากเราเอาลงหลุมตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายขอใช้เท้ายัน เราก็จะใช้ดินเนี่ยค่ะ ดินที่เราตักมาเนี่ยค่ะ ดินเก่ากบลงไปค่ะ กบลงไปเนี่ยค่ะ กบลงไป แต่ทีนี้มันอาจจะไม่แน่นเราก็จะใส่น้ำ อันนี้ก็ ยายมาทำให้ดูไม่ใช่ว่ายายจะเก่งนะ แต่ อยากจะนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ยายวัยหกสิบแปดแล้วนะ หกสิบเจ็ดเต็มไปแล้วกำลังจะเข้าสู่วัยหกสิบแปด ได้มาหลายเดือนแล้ว เนี่ยค่ะเราก็ทำ มันทำให้เรามีความสุขทางใจค่ะ แล้วก็ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจไร้สารพิษ ผักเชียงดาทางกรุงเทพเนี่ยหลายตลาดไม่ค่อยมีขายนะ มันจะมีมากทางภาคเหนือ ถ้าเราสั่งซื้อชาก็ราคาสูงเหมือนกัน นี่เราปลูกไว้สองกอซื้อมากอละสิบห้าบาทเนี่ย โอเคเลย อย่างที่เคยปล่อยคลิปไปว่าเราต้องโน้มกิ่งเพื่อให้มันมี ยอดแตกเยอะตรงตามันเนี่ยค่ะ เนี่ย เราก็ รดน้ำเพื่อให้ดินมันเหลว แล้วก็ ตรง กิ่งไม้มันก็จะยึด แล้วเดี๋ยวเราอาจจะหา อะไรมาผูกให้มันยึดกับกออื่น เนี่ยให้มันยึดกับต้นอื่น เราก็จะได้ค้างผักเชียงดา เป็นซุ้มใหญ่กว่าเดิมและมีใบ ดกหนาให้เราเก็บได้เป็นอย่างดีเลยได้เยอะเลย ตอนนี้ยายยังไม่เคยได้เก็บนะ ยังไม่เคยได้เก็บ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งยิ่งหน้าฝนเนี่ยเราทำเตรียมไว้อย่างเนี้ย ค้างอย่างเนี้ย หน้าฝนยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ นะ เนี่ยเรากลบไป เดี๋ยวยายก็จะเอาพวกเศษใบไม้ใบ เอ่อใบตอง ใบไม้แห้ง มากลบกลบ อาจจะ เอาไส้เดือน ที่อยู่ตรงต้นไม้อื่นๆมาปล่อย ให้มันดินร่วนซุย อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งระบบนิเวศดีมากๆเลย มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ อย่างที่เคยบอก ยายก็ไม่ได้เป็น นักเกษตรหรือเกษตรกรตัวจริง เขาเรียกว่ามือสมัครเล่น สมัครเล่นมาหลายปีละ มีความสุขจริงๆอะไรก็ปลูกไปหมดนะปลูกไปเรื่อย นี่กำลังจะซื้อส้มแป้นซึ่งเป็นส้มแป้นทางใต้ก็บอกส้มแป้นขี้ม้าใบของมันสามารถจะมาแกงพวกแกงคั่วแกงปลาดุกทะเลแกงหอยแกงปลาอะไรเงี้ยปลาเมงอะไรเงี้ย ได้ได้อร่อยค่ะ ยาย search ก็ไปดูละ Lazada Shopee ต้นหนึ่งก็ แปดสิบบาท บางเจ้าก็ร้อยสามสิบก็แล้วแต่เดี๋ยวจะสั่งซื้อมาปลูกสักต้น มันก็ไม่สูงมากเราสามารถจะกินใบได้ นี่เชียงดาก็เช่นเดียวกัน ยายไปกินทางเหนือนี่ชอบค่ะ เราก็เลยมาปลูก มาปลูก แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ นะ ลดน้ำตาลในเลือด เรายังไม่เป็นเบาหวานก็จริง แต่เราไม่อยากให้น้ำตาลในเลือดเราสูง นะ โอเคเลย มาทำค้างให้มัน ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่อง สุขภาพแข็งแรงกันนะคะ ทำค้างให้ผักเชียงดาค่ะ สวัสดีค่ะ